ทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ มา เอฟ ซี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ก็เป็นการตอบ
วินาทีสำคัญนะฮะ
รอครับ
เท ปูนนะฮะหลุมเสา เทปูนก้นหลุมเนาะ ร้านใหม่ของพี่เอกกันเลยดีกว่า
อ่ะ
ไหนหลุมไหนต่อพี่ก่อน
แบบนะแบบนะ
นี่แบบเนาะ
ลองวัดตัวอย่างดูมันคือปูนนี่เชือก
แค่นี้ป่ะ
เออเชือกวัดวัดวัดตัวมันที่ไหน
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะดูนะ พอแล้ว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 เออ
นี่ เอฟ ซี ผมไปเกลี่ยๆดูก่อนนะทุกท่าน ประมาณนี้เลยอ่ะ โอ้พี่บ่าวทำแบบไว้ได้สุดยอดมากเลย
ไอ้มันบัวเชือก ต้องดึงเชือกก่อน
ประมาณนี้เนาะ
ในเชือกดึงเชือกอ่ะ
ดึงแล้ว
ดึงเชือกไปนู่น ระดับมัน
ฮะ
ต้องดึงเชือกก่อนถึงจะรู้อ่ะ อ่า เนี่ยดึงเชือกไปนู่นก่อนถึง เดี๋ยวเอา วัดจากจากรูทานรู้ว่าที่ปูนถึงเชือกอ่ะถึงเลย
แบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
แบบนี้ใช่ไหม
อ่านี่แหละ
อันนี้มันมีเชือกอยู่แล้วไม่ได้เหรอ
แมนเว้ย
น่าโอเคที่ยัง
ยัง
เอามาแล้วใช่ไหมเอาได้อยู่
นั่นแหละผมก็งงอยู่
เออนึกว่าไม่มีเชือกตาไม่ดีเลย
อ๋อโอเคสรุปคือมีเชือกอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ต่อเลย ตามเชือกเลยนะ อีกประมาณห้าเซน โอ้สุดยอดเลยไม่มีทรุดแน่แบบนี้
ฮะ
เพราะเราตอกไม้ไผ่ลงไปใน
เอาได้
เอฟ ซี ประมาณเม็ดหนึ่ง
มาใจมาใจเลย
นะครับมั่นใจ ว่ายังไงก็
สุด
ไม่ทรุดนะฮะ
ทำไมสุดไม่สุด
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปรับชม
ตอนนี้เราสุดแล้วเข่าเราเนี่ย
เอฟ ซี ไปรับชมอยู่มุมกว้างนะฮะ การทำงาน เพราะว่าด้านนี้เนี่ยพี่เอกก็ กำลังตอกกันทรุดอยู่นะครับ ส่วนผมก็เดี๋ยวจะไป จับระดับปูนด้านนู้นเนาะ ส่วนร้านพี่นายก็จะขนปูนมาให้
อะไร
อาหารเย็น
โอ้ โอเค
กินก่อนค่อยกลับ
แล้วมันดูอะไรไปดู
เกือบเกือบได้
อะไรไปมันจะไปมั้งอะไรไป
โอ้จะถูกใบท้าย
ไหนเอาขึ้นขึ้นไปยังไง
เนาะ
ฮะ
เพื่อคลิปคนไว้
เออ เออรู้ไหม
ห้องห้องห้องเคลียร์เคลียร์อะไรก็เอาไม่ห้องให้เผาดูแบบที่ปูนห้องมีใช่ ห้องหัวเตา เออพลาดแบบพัน สุดยอดเลยฝีมือ ฝีมือล้วนๆเลย
เหรอ โอเคไหม
น่าจะพอดีเดี๋ยวโม่ใหม่น่าจะได้ผสมข้างหน้าเนาะ
เออ วิธีเสริมความแข็งแรงให้กับฐานหลุม
ลองลองดูถังนึงก่อน
เสริม
ดึงอะไรไปเอาตรงไปใจตาเจีย
ความแข็งแรง นะ
ไอ้ปัตตาตื้อไหน
นั่นแหละ
เสียงกันไหนอะไรปัตตาตื้ออ่ะ
ต้มแล้วนะ ผสมปูน
ต้มแล้วคุณ เรียลอง เอาพุ่งมันออกเนาะ
เออ
เอาต้องอะไรเสร็จ
เออ
พอดีพอดี
ฮะนิดเดียว
พอดี ปูนน่าจะหมดพอดีเหมือนกัน
เออ
ลูกหนึ่งพอดีเลยเหรอ
ครึ่งลูกครับ
สองคนหลอก
หรือเปล่า หรือว่าลูกนึงเมื่อกี้ มา เอฟ ซี เดี๋ยวผสมใหม่ นี่
น้องปอน้องไอ้ล่ะ
อยู่ครัวครับพ่อ นี่ ไปเดี๋ยวผมไปเดินโม่เลยแล้วกัน
ทำบ้านเองง่ายๆ ทำบ้านเองง่ายๆ
นี่หลานพี่นายก็มาช่วยนะวันนี้ เอฟ ซี หมดไหม ล้นบอก น้ำใหม่ ผมจะควบคุมโม่แล้วนะครับ ผมจะนอนกรอกท้องนิดหน่อยเนาะ เข้ากันหรือเปล่า น้ำพอก่อนก็ได้เดี๋ยวใส่หินใส่หินใส่ หินใส่เลย
ไปเลย พอก่อนก็ได้ จะใกล้เคียงแล้ว ใส่สักหน่อยไหม หน่อยก็ได้
เหมือนเผาบ้าน
ได้ปะ
ได้แล้วแหละ
หัวเลย เติมเติมนะเติมน้ำเติมหินสักหน่อยไหม
โอ้ อ่ะ ขึ้นอีกโม่หนึ่งฮะทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่า
ใส่หมดเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวใส่หิน
ก็ ก็ไม่รู้แล้วยังไง
เลย ล้างล้างก้นโม่ก็คือพอดีปูนมันเกาะก้นโม่อยู่นิดหน่อย ได้ไหม พอก่อนก็ได้
เดี๋ยวคนน้ำอยู่เลย
น้ำเหรอใส่ก็ได้นะ โอเคได้แล้ว พอพอแล้ว
เดี๋ยวจะต้องมาช่วยดูเรา ไปนอน ว่า ว่า ไม่พ่อผมว่า ว่า เออ เอาละ เสร็จลุมเนาะ
เลขสามประมาณสามร้อย
อาชี
ฮะ
ก็ได้อาชีพว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สามนี่สามสามลุม
เหลือสามหลุมบอกน่าจะพอนะ
เอาลองนะ
ลองดูลองดู
เอา
ไม่พอเดี๋ยวสมเพิ่ม
เดินไปแล้วก็ เอออะไรที่ทางนี้ฮะ
ไม่พอเดี๋ยวผสมเพิ่ม
นี่มีอันนี้ก็เป็นแต่
เดี๋ยวสิ
โอเค
เดี๋ยวลุยกันต่อ นะครับ นี่โอ้เก้านาทีกว่า เอฟซีก็เป็นการผสมปูนโม่ที่สองเนาะ เราก็ยังเหลืออีกสามหลุมนะครับก็จะเสร็จในภารกิจของพวกเราในวันนี้ ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับผม นี่ข้างหลังเสร็จมาหมดแล้วเหลือแต่ด้านหน้าเดี๋ยวขนมาใส่เลยดีกว่า
น่าจะพอแล้ว
มา
พอ
เราเอาให้มันเสร็จในคลิปนี้เลยแล้วกัน ดีไหมเดี๋ยวรอพี่เอกก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
พอคลิปนี้มันก็สิบนาทีแล้วเนาะ มาเอาอีกสักหน่อย
นี่พอดี เออโอ้ยนี่ผมว่าสร้างปูนประเภทนี่ชปเนี่ย
ใช่ไหม ว่าแต่ว่าเขาทำดีจริงนะ
เอาคอยชปมัน
เราเขาอยู่งานชปมาก่อน
เออ
ไหนแล้วไอ้ระดับผม
เรามันชปา
เรา เรามัน
เรามันชปา
ผมเอาระดับก่อน
ขับรถมิดปูนมาก่อน
ฮะ
โอ้เขาเคยเป็นรถมิกปูนมาก่อน ถึงว่าทำไมเขาผสมดีมากเลย ร้านของพี่นายนะสิ
นี่ได้เขาช่วยกันดีเลยงานไม่งั้น
เออแต่ว่างานเขาทำดีนะ ยอมรับจริง
ข้าวเดี๋ยว
เขาผสมดี
โอ้ยไป
โอ้โหอีกเยอะอีกเยอะ
ไปมาช่วยลุงหน่อยลุงลุงไปหน่อย คุณลุงใหญ่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ตายเลย
ตรงนี้น่าจะใหญ่เนาะ
เออ
เลยประมาณสามถัง โอ้ยเยอะ
แต่ผมว่าอันนี้ใหญ่กว่านะ
เออ
อีก
อีกอีกอีก
สองอีกสอง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคือเราต้อง เดินต้อง
ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งรถไฟ
แต่ว่าพี่บ่าวทำไม้นี่มาได้ดีมากเลย
เอา
อันนี้อีก
อีกอีกอีก
อีกนิดประมาณคู่หนึ่ง
คุณ ขึ้นคุ
ครึ่งคู่ก็ได้
ตั้งเสาเลยมันเอียงนะ
เดี๋ยวสีวันนี้เรามีตัวช่วยนะ
อืมได้ลองเออ
ส่วนน้องเอิร์ธกับพี่นายก็เข้าเมืองนะครับเข้ากุสุมานไปซื้อซิม
สวัสดีฮะทุกท่านเนาะ
นะครับซื้อเน็ตใหม่
ต่อเนื่องกันเลยเนาะนะครับนี่ก็คือการเท
เพราะว่า
ปูนลงหลุมนะฮะ
คุณคุณแม่รุ่งเพื่อนก็โทรมาถามอยู่นะว่า
นะแต่ นะนี่รถนะ
ได้แล้วพอดีเลย
โอเคไปย้าย
พอดีย้าย พอคุณแม่รุ่งก็โทรมาถามนะว่าไม่เห็นค่อยไม่ค่อยเห็นคลิปน้องเอิร์ธเนาะ
ไม่เนาะ
คุณแม่ก็มอบ
เออ
เงินมาให้น้องเอิร์ธนะฮะเมื่อวานหนึ่งพันบาทนะครับ ให้ไป
นี่ นี่นี่ลุมใหญ่หน่อย
ซื้ออินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ
เออ เรียนต่อคุยมาบอกนี้
ก็ไปแต่ละรอบก็ส่วนใหญ่จะลืมบัตรประชาชนนะครับ
เออ
ก็เลยยังไม่ได้ซื้อสักที วันนี้ก็
เฮ้ยหย่อนเลย
ตัวกำแพงในมาตรฐานเลย
เช็ดหย่อน
เออเยอะมากเลย
ไหน ได้ตกพื้นไหม
โอเคให้มันตึงก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะได้รับชมคลิปของน้องเอิร์ธกันแบบ real time นะฮะ ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนอินเทอร์เน็ต
ว่า
เนี่ย
ใหม่นี่น่าจะ
ลองลองดูว่า
อัพรัวๆนะฮะ
ไอ้ไอ้
อาจจะเหลือก็เป็นได้
อีกหน่อย
อืม เป็นไง
ว่าเพิ่มหลุมนึงนะ
แต่ผสม
อีกประมาณสองอ่ะ
ไหนเดี๋ยว แต่งมือใจ ตักเตา
เอาอีกป่ะ
อีกครับอีกใส่ไปเลยประมาณสอง
อ่ะ
อีกเยอะ
อีกอีกอีก
ประมาณสาม สามถึงสี่อ่ะ ตอนนี้นะปูนนั้นเหลืออยู่นิดนึงเดี๋ยวเราโม่ใหม่
แต่หลุมเล็กอยู่ตรงนั้นอ่ะนี่หลุมใหญ่
หยดกลางนะครับ
อีกโอ้
โอ้อีกเยอะ
เออเออ
เยอะนะ
อีกสอง โอ้ไป เดี๋ยว
หมดเหรอ
พอดีปูนหมดเดี๋ยวผสมใหม่ก่อน
พอป่ะได้พอได้พอนะ
ที่ หยอดไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวใส่ทรายกับหินเพิ่มเข้าไป โอ้โหคลิปนี้สิบ
ในพอทุกวันเนี่ย
สิบสามนาทีไม่รู้ว่าจะอัพได้หรือเปล่า ฝั่งนู้นน้องเขาก็ใส่ทรายกับหินเพิ่มเข้าไปนะแล้วก็ปูน
ได้ได้ยังไง
เดี๋ยวลองดูนะ
เหลือหลุมนึงเนาะ
ครับผม
เอ๊ะเอ๊ะ
อีกนิดนึงครึ่งถัง
เอา เลือเลืออ่ะ
เดี๋ยวเขาผสมใหม่ก่อน
อ๋อเหรอ เออ
พอดีมีปูนอยู่เหลือประมาณสองคู่อ่ะ
เออให้มันดีเลยให้
อ่ะโอเคครับผม เอฟ ซี โอ้ยเกือบเหลือแต่ชื่อครับ เอฟ ซี ขออภัยด้วย
ก่อนเราเอาอีกเลยได้ดิเนาะ
อืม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 
ได้ไหม
พูดดีหน่อยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวนะขอชูหน่อย
ไปไปไป
ครับผม
โอ้โห โอ้ไม่เคยเห็นเลยเป็นปูนขนาดนี้เลยครับ เชื่อ น้องสุดยอดความท้าทาย โอ้ผมยังจะไป เออมั่นใจเลยเนี่ย
เอาโอเค
คือ
ไป
ก็ใช้ไม้ไผ่
เหลือนิดนึง
มาประดิษฐ์ใช้เป็นเสบียงนะครับซึ่งไม้ไผ่นี้ถ้าอยู่ในดินอยู่ในน้ำจะทนมากที่สุด
ปูนเราผสมใหม่ขึ้นไปแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยขออภัยด้วยครับ เอฟ ซี
พอพอไปเลยเลยนี่บอก
เราจะ เราจะได้ปิดงานไปใน
อ่ะย้ายอีกหนึ่งหลุมนะฮะ
ปิดงานไปในคลิปนี้เลย
เลยเยอะ อีกหนึ่งหลุมทุกท่าน
เหลือ ผมว่ามีสิทธิ์เหลือ
ดูกันยาวๆเลย
นี่เลย เออ เฮ้
หลุมต่อไป
ไปแล้วครับผมนี่ โอ้ในวันนี้ก็ ว่าพรุ่งนี้เราจะยกเสาแต่เช้าเรา
ครับผมพอดีแหละคืนนี้ก็ปูนแห้งเนาะ
ได้
ปูนแห้งพรุ่งนี้ยกเสาแต่
นะครับ
เช้ามืด
ใส่เอ่อ
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ
คิดเห็นว่าคือที่ใจวะ เยอะ
สามถัง
อืม อืม
พอไหม
เหลืออืม
เหลือเหลือ
เอาไป
สี่
อื
ได้แล้วตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปาดออกข้างนิดหน่อยเอามาอีกสักครึ่งถังก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ว่ามา
ตอนนี้มันได้แล้วนี่
อะไร เอาพอ
โอเคเรียบร้อย
โอ้สุดยอดจบเลยฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับพี่ปิดงานแล้ว
ขอบคุณน้องๆขอบคุณครับขอบคุณครับขั
คร บด้วย
เออ
อบคุณทุกคนครับผม
ความยินดีครับด้วยความยินดี
น้องน้องคนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ด้วยครับผม
ไอ้ย่าลืมขอบคุณพี่
เอ้ยเรียกเป็นงานเรียกน้องเลย
นี่เอฟ ซีเสาที่หนึ่ง
ก่อนหน้าบอลพี่
เสาที่สอง
สิน้อง งานมาเรียกน้องเลย
เสาที่สาม
พี่เรียกพี่ได้ไหมใช่ไหม
เสาที่สี่
โอเคนะสำเร็จนะสำหรับงาน
เสาที่ห้า
เดี๋ยว
เสาที่หกอ่าครบทุกหลุมฮะ เรียบร้อยพรุ่งนี้พร้อมยกเสาแน่นอนภารกิจเรียบร้อยครับทุกท่าน สวัสดีครับ